ดูบรรยากาศ ช่วงฤดูฝนนะครับก็ โอ้ทุกคนมาแล้วมีนี่หว่า โอ้ดูไปกองเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะไปหาเห็ดเผาะหนึ่งวันฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้นะครับ ก็มีหมามาด้วย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันฮะก็ขึ้นภูเขาสูง วิ่ง โอ้สไลเดอร์นะฮะ มาคือไปมา ก็อย่าไปไปไม่ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวขึ้นภูเขาลูกนี้เขาการสูงทีเดียวก็ยังไม่ถึงไหนนะครับ ก็อีกไกลอยู่นะครับ ดูบรรยากาศ ช่วงฤดูฝนนะครับก็จะ ฤดูเริ่มทางเกษตรกร เริ่มปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ฝนก็ไม่ตกด้วย แถวสมัยก่อนภูเขาลูกนี้ก็จะมี แบบวัตถุโบราณด้วยนะครับ ที่เขามาหาคุกกัน อันนี้ไม่รู้ว่า วัตถุโบราณน่าจะสมัยก่อนนะครับ โดยที่มาแตก เอากลับไปใช้ไม่ได้นะก็ ไม่รู้ว่าไปถ้วยหรือว่าอะไร ค่อนข้างที่จะมีลายนี่ ลายเส้นมันก็อยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นี่ลายเส้นมันคล้ายๆนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าถ้วยหรือว่าอะไร เมื่อก่อนมันมีวัตถุโบราณนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนดู เดี๋ยวขึ้นไปหาเห็ดนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ขึ้นภูเขาค่อนข้างสูง แถวบริเวณนี้ชาวบ้าน น่าจะไม่มานะถ้าชาวบ้านมาเราอาจจะไม่ทางเขาก็ได้ที่เราขึ้นมาก็หน่อยนึงแล้วนะ ก็ยังไม่ถึง เดินขึ้นภูเขาไกลอยู่นะครับก็เดินขึ้นเดินลง ต้องหาดูบง ภูเขานะครับเห็ดมันก็ไม่ได้อยู่ในพื้นราบนะครับ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปในป่าเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วเราก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่หาดูนะครับว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่า เห็ดก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ โดยคาดเดาไม่ได้นะครับต้องหาอย่างเดียว ดูจะเรามาเมื่อกี้ ก็มากับ เจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับ ไป คือไปหาเห็ดต่อ อันนี้ก็สามารถกินได้นะก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เป็นผักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ นี่เขากันเยอะเลย เดี๋ยวเราเก็บเลยไหม ถ้ามาเยอะก็ดีนะ มาเดี๋ยวขึ้นไปหาเห็ดนะครับ นี่เวลาเจอดอกไม้อย่างนี้ก็ได้ครับ สามารถเก็บไปกินได้ หน่อไม้มันเพิ่งจะขึ้นใหม่นะครับ โดยที่บริเวณนี้ไฟไหม้ หน่อไม้ก็เลยขึ้น อันนี้ประมาณนี้ก็สามารถกินได้แล้วนะครับ ก็มีหลายอันอยู่ ถ้าเยอะๆก็ดีนะครับ คนเราขึ้นไปบนภูเขาก็ไม่เห็นนะครับแถวๆนี้น่าจะเห็นไม่ขึ้นนะเราก็มาเจออันนี้แทนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อันนี้นะครับ กลิ่นมันจะแรงมากนะครับ มันก็ล้ำหมิ่นพอดี ดูแมลงวันตอนเลยนะครับ ข้างในไม่มีอะไรเลยล่ะ เดี๋ยวต้องรอสัก วันสองวันเดี๋ยวมันจะมี ไอ้แมลงมากินนะครับ ที่มันคล้ายๆไอ้ ที่มันชอบไอ้คล้ายๆที่มันกีขี้วัวนะครับ เขาเรียกว่าแมลงอะไร ตอนนี้กลิ่นมันแรงมากแต่ว่ายังไม่มีนะครับ โอ้กลิ่นมันเหม็นแบบว่าอยู่ไกลๆอย่าได้ได้กลิ่นเลยอ่ะ อย่างกับปลาร้านะครับ เมื่อกี้ก็คิดว่ากลิ่นอะไร มันก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แมลงยังไม่กินนะเดี๋ยวเราจะมาดู พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องปล่อยไว้สักสองวันก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไม่ไม่มาดูมาอีก อีกวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า โดยที่กลิ่นมันแรงมากนะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบนะ ก็จะประมาณนี้นะมีสองอัน กลิ่นเหม็นคล้ายๆ ตาลาเลยนะครับ ขนาดแมลงวายาตองเลยนะครับ นี่แมลงวัน บินไปละ กลิ่นเหม็นจัด เดี๋ยวต้องปล่อยไว้สองวันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู ไม่รู้ว่าจะทางชาวบ้านหรือเปล่ามันจะมีแมลงวันมากินนะครับไม่ใช่มันจะมีไอ้แมลงมากินนะครับ แมลงก็สามารถเอากลับไปกินได้ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักสองวันนะครับ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงนะครับรอบนี้เราก็มาดูไว้ก่อน ก็หาเห็ดหาไม่เจอเดี๋ยวเรามาดู ไอ้ถ้าสองวันนะฮะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะ รอบนี้เราพามาดูแมลงที่เราบอกนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะมาดูกันว่ามีหรือเปล่า นี่ น่าจะมีนะครับ โอ้ทุกคนแมลงมีนี่หว่า อันนี้ก็มี โอ้ร่วงเยอะเลย โอ้ดูดิไปกองเลยนะครับ เยอะมากรอบที่แล้วยังมาไม่มี รอบนี้มามีเฉย เดี๋ยวเราจะเก็บเอาอันนี้นะครับ อันนี้มีหรือเปล่า ออกหมดแล้วแล้วยังมี เราจะเอานี่นะครับ นี่แล้วก็เอากลับมาในกระทงแล้วนะครับโดยที่เมื่อกี้ฝนมันมานะครับเราก็เลยรีบเอากลับมา ก็มีหน่อยนึงนะครับ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ แมลงเขาเรียกว่าแมลงอะไร มันร่วงหรือเปล่า มันน่าจะมีไม่เยอะนะถ้ามันมีเยอะนี่มัน เต็มอันนี้เลยนะครับโอ้เจอกระหม้อละ เราขอใช้หม้อนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเกะใส่ในหม้อนี้นะ แมลงก็มีหลายตัว ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแมลงอะไร มาอยู่ในนี้นะครับ แมลงมีหลายตัวนี่หว่า ตรงนี้ก็มี โอ้เยอะนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูแล้วเกะออกมาเยอะนะครับโอ้ดู ดูมันเดินมันชอบกินอันนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นแมลงคล้ายๆขี้มันออกมาจากขี้วัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บออกมาให้หมดเลยนะครับ ก็เก็บออกมาก็เหลือประมาณนี้นะครับ มันก็มีอยู่นะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ไงหลายตัว อันนี้เหมือนมันออกมาจากขี้ดีใหม่ๆมันคล้ายๆไอ้ที่มันเขากินไอ้ เขาเรียกอะไรขี้วัวนี่นะครับ ขี้วัวขี้ควายมันจะชอบมันตัวคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ดู หลายตัวทีเดียว อะไรลงเมื่อกี้ไม่ใช่ หมดหรือยังเดี๋ยวหาดูนะมีตัวเล็กๆตัวนึง ตัวเล็กๆก็ไม่ยอมออกมาเนาะ โอ้มันจะบินได้ด้วยทุกคนโอ้มันจะบินที่ไหนนะ มันบินได้ด้วยนะครับ หมดยัง น่าจะหมดแล้วล่ะมานี่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวที่เหลือแล้วก็ใส่ขวดไว้ ไม่งั้นมันบินหมด ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ อันนี้คือสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวหาขวดมาใส่ ไม่งั้นบินหายไปหมดเลยนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ไว้ในขวดนะครับ ก็ใส่ไว้ในขวดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปคั่วคั่วกินก็ได้ครับมีหลายตัวทีเดียว อันนี้ถือว่าอย่างน้อยนะ ถ้ามันมีเยอะนี่แบบอันที่มันกินเยอะๆมันจะเยอะนะครับ โดยไม่รู้ว่าเรามาช้าเกินไปหรือเปล่า เลยได้ประมาณนี้ ก็ปิดฝาไว้ มาวันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกัน อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ก็วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ